สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับแอดมินกร Samurai Thailand เนาะวันนี้นะผมจะมาทำการรีวิวนะครับจะเป็นคาตานะโคชิราเอะนะครับเป็น T10 ฮามอนแท้นะครับราคาเริ่มต้นเลยนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาทเนาะส่งฟรีด้วยนะครับตัวนี้โอเควันนี้เอามารีวิวให้ดูทั้งหมดสี่แบบก่อนนะครับจริงๆมีมีเยอะกว่านะมีประมาณอ่ายี่สิบกว่าแบบได้นะครับผมก็ทยอยถ่ายถ่ายภาพนะครับเป็นถ่ายภาพอ่าแล้วก็เอาลงหน้าเพจให้นะครับจะมีแบบละเล่มนะครับแบบละเล่มเนาะอย่างตัวเนี้ยอย่างสีแบบนี้นะครับก็จะมีแค่เล่มเดียวนะครับเล่มตามนี้เลยถ้าขายแล้วก็คือหมดนะครับแบบนี้นะอ่าอย่างตัวนี้นะครับก็มีแบบเดียวสีเดียวนะครับขายแล้วก็คือหมดนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มดูรายละเอียดกันเลยนะครับเริ่มจากตัวนี้นะครับขนาดคาตานะปกติเลยนะครับหนึ่งร้อยสามเซนติเมตรเนาะด้ามจับนะครับทำจากไม้แท้นะครับหุ้มด้วยหนังกระเบนแท้สีแดงนะครับพันด้วยผ้าสีน้ำเงิน อ่าแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ฝักดาบนะครับทำจากไม้แท้ทำสีลายหินอ่อนนะครับลายหินอ่อนสีน้ำเงินขาวแบบนี้ เห็นไหมสวยงามเลยอ่า ต่อไปนะครับเชือกพันฝักนะครับเชือกพันฝักจะเป็นสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินแบบนี้ซึบะตัวนี้จะเป็นอลอยนะครับทำทำเป็นลายมังกรนะลายมังกร สีเงินนะครับสีเงินแบบนี้ สวยงามนะครับ โอเคต่อไปใบดาบนะครับใบดาบตัวนี้จะเป็นเหล็ก T10 เหล็ก T10 ฮามอนแท้นะครับเห็นหรือเปล่า เช็ดเช็ดน้ำมันก่อนนะครับ T10 ฮามอนแท้หนึ่งร่องเลือดนะครับ T10 ฮามอนแท้หนึ่งร่องเลือดเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นคมเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีการลับคมเพิ่มเนาะอ่าช่วงนี้ผมจะลับคมเพิ่มให้ไม่ได้นะครับเพราะว่าหินลับคมผมหมดนะครับมันแตกไปแล้วนะครับถ้าเอาไปลับคมเพิ่มเดี๋ยว อ่าเกรงว่าคมดาบจะมีรอยนะครับตัวนี้ โอเคตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาทเนาะส่วนการใช้งานนะครับตามคลิปตามต้นคลิปเลยนะครับที่ผมเอาไปฟันทดสอบเป็นรุ่นเดียวกันนะครับแต่เป็นรุ่นก่อนหน้านี้นะครับเป็นรุ่นเดียวกันเป็นชุดเดียวกันทำมาจากโรงงานที่เดียวกันนะครับแต่เป็นรุ่นก่อนหน้านี้นะครับรุ่นของล็อตที่แล้วนะครับผมเก็บไว้เพื่อทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับใช้งานได้จริงนะครับฟันไม้ไผ่ฟันขวดน้ำสบายต่อไปนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับขนาดความยาวปกติเลยหนึ่งร้อยสามเซนติเมตรเหมือนกันด้ามจับนะครับทำจากไม้หุ้มด้วยหนังกระเบนแท้นะครับหนังกระเบนแท้สีเงินนะครับแล้วก็พันด้วยผ้าสีน้ำเงินเหมือนกัน ฝักดาบนะครับทำจากไม้แท้แล้วก็ทำเป็นสีดำแล้วก็มีอ่าเขาเรียกว่ามุกทองนะครับดำมุกทอง แบบนี้สวยงามนะครับ เชือกมันฝักจะเป็นสีน้ำเงินเหมือนกัน นี่เลยซึบะจะเป็นลายแบบนี้ เห็นไหมทั้งสองฝั่งนะครับ นี่เลย ลายสวยๆอ่าตัวนี้ซึบะลายสวยนะครับ ใบดาบจะเป็นเหล็ก T สิบนะ เหล็ก T สิบ T สิบฮามอนแท้นะครับหนึ่งร่องเลือดนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เช็ดน้ำมันก่อน นี่นะครับ T สิบฮามอนแท้หนึ่งร่องเลือดนะครับ T สิบฮามอนแท้หนึ่งร่องเลือดเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คมเดิมๆจากโรงงานเหมือนกันนะครับ ขนาดความยาวของใบดาบอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม เซนนะ อ่าโอเค ดูเล่มต่อไปนะครับ ราคาก็ สามพันห้าร้อย บาทเหมือนกัน สามพันห้าร้อย ส่งฟรีนะครับ ต่อไปต่อไปเล่มนี้อ่าเล่มนี้สีดำสวย เล่มนี้สีดำสวยนะ พิมพ์นิยมเลยนะครับ ใครที่รอ T สิบ ราคาเริ่มต้นนะครับ สีดำตัวนี้แนะนำขนาดความยาว หนึ่งร้อยสี่ เซนติเมตรเหมือนกันนะครับ ด้ามจับยาวอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับ หุ้มด้วยหนังกระเบนแท้สีแดงเนาะพันด้วยผ้าสีดำนะครับ ฝักดาบทำสีดำนะครับ แล้วก็มีลายขีดขีดสีขาวแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เชือกมันฝักจะเป็นสีดำนะครับ ซื้อบะจะเป็นอลอยสีเงินนะครับ เงินทองลายปลาคราฟนะครับ สวยงามนะครับ ต่อไปใบดาบนะครับ ใบดาบตัวนี้จะเป็นเหล็ก T สิบ นะครับ เหล็ก T สิบ ฮามอนแท้หนึ่งร่องเลือดนะครับ นี่เลยนะ T สิบ ฮามอนแท้หนึ่งร่องเลือด เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คมเดิมๆจากโรงงานนะครับ สันหนาที่ แปด มิลเนาะ ขนาดความยาวก็ เจ็ดสิบสาม เซนติเมตรนะครับ กว้างก็ สามจุดสอง เซนนะครับ ตัวนี้ โอเค ต่อไปนะครับ ดูเล่มสุดท้ายนะครับ สี่เล่มวันนี้เอามารีวิวให้ชมสี่เล่มก่อนนะครับ อ่า ต่อไปเล่มตัวนี้ก็สีดำเหมือนกันนะครับ ขนาดความยาว หนึ่งร้อยสี่ เซนนะครับ ด้ามจับทำจากไม้หุ้มด้วยหนังกระเบนแท้นะครับ สีเงินนะครับ แล้วก็พันด้วยเชือกสีกลมดำนะ ดำกลมนะครับ แบบนี้แล้วก็ฝักดาบทำจากไม้นะครับ ทำสีดำขีดขาวเหมือนกัน นี่เลย เชือกมันฝักจะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ซึบะจะเป็นลายแบบนี้ เป็นซึบะเหล็กนะครับ ซึบะเหล็กลายสวยๆนะครับ เรียบง่ายนะครับ แบบนี้ โอเค ต่อไปใบดาบเป็น T สิบ ฮามอนแท้หนึ่งร่องเลือดนะครับ T สิบ ฮามอนแท้หนึ่งร่องเลือด เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เลยนะ T สิบ ฮามอนแท้หนึ่งร่องเลือด เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขนาดความยาว เจ็ดสิบสาม เซนติเมตร อ่า คมเดิมๆจากโรงงานใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับ ตอนนี้นะครับทั้งชุดนี้นะครับ ราคาเล่มราคาเล่มละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาทส่งฟรีเนาะ ส่วนการใช้งานก็ตามต้นคลิปเลยนะครับ ผมเอาไปตัดทดสอบมาให้แล้วนะครับ แต่จะเป็นของชุดแล้วนะ ชุดที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้เป็นชุดล็อตใหม่ล็อตใหม่นะครับ ส่วน อ่ายังไม่ถ้าถ้ายังไม่ถูกใจชุดนี้นะครับ เดี๋ยวรอชุดต่อไปก็มีนะครับ แต่ถ้า ถ้าสีดำชุด ชุดนี้หมดนะครับ ก็คือหมดนะ ใครที่เล็งๆสีดำไว้นะครับ รีบจับจองกันก็แล้วกันนะครับ หรือว่าสีนี้ก็สวยนะครับ สีไหนก็ได้นะครับ จริงๆ ถ้าเอาไปใช้งานจริงๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องเน้นสีก็ได้นะ เราเน้นที่ใบดาบนะครับ เน้นที่ใบดาบใช้งานได้จริงก็พอนะครับ เอาไปลับคมเพิ่มก็ได้ง่ายนะ ฟันฟันนู่นฟันนี่นะครับ ฟันไม้พงไม้ไผ่ ฟันเสื่อ ฟันขวดน้ำใช้งานได้สบายแล้วนะครับ ในราคาที่ สามพันห้าร้อย บาทส่งฟรีสำหรับ T10 ฮามอนแท้นะครับ โอเคครับ วันนี้ Samurai Thailand ก็ร้อนแล้วนะครับ ยืนตากแดดนานนะครับ เดี๋ยวจะไม่เอานะครับ ตอนนี้จะเป็นกายแอดมินจีรู้จักหรือเปล่าแอดมินจีวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ร้อน ไป ไปกัน ว่าไง